ซื้อกาแฟให้คน ช่วยลุง
ก็ ก็คงกินกันไปเรื่อยๆเนาะจนกว่าจะหมดนะ
โอ้โหให้เขาไปขายแล้วเหรอเนี่ย
ให้ให้คนวันละแก้วพอ
วันละแก้วพอ
ครับ
ถ้ากินสองแก้วมันจะวิ่งรอบตึกครับมันจะไม่ได้
แก้วเปล่านะแก้วแก้วเปล่าแก้วเปล่า ไม่คนละแก้ว
แก้วเปล่า
ไอ้แก้เปล่า
แก้วเปล่า
อ๋อครับครับ
กินเรือกาแฟผมกิน
ไม่ให้กินอย่างอื่นใช่ไหมครับไอ้น้ำแดงน้ำแดงกินได้ไหม
ครับ ก็ให้ถือแก้วเดียวไปตลอดจนกว่าตังค์จะหมดสองพัน ขอบคุณนะครับคุณนงนุชเกียร์ฮานะครับขอท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ผมรุ่งเจริญเซอร์วิสด้วยนะครับ
ใช่เหรอคนเดียวกันใช่ไหม
ใช่
คนเดียวกัน
น่าจะคนเดียวกันครับ
อ๋อ
ถ้าถ้ารถเสียเสือไปรถเสียนี่ไปอู่รุ่งเจริญเซอร์วิสศรีราชานะครับ
ครับเสียที่นี่เอาไปซ่อมที่ศรีราชานะ ค่ารถไฟก็พาไป
ไม่เท่าไหร่หรอกค่ารถสไลด์สองหมื่น
อ๋องั้นแสดง
เออ
ถ้ารู้ว่ารถจะใกล้จะเสียก็ขับรถไปใกล้ๆ
ครับไปเลย
ไป
ศรีราชาเนาะ
ใช่ครับ
ล่วงหน้าเลย
อ่าก็เข้านู่นเลยเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็บอกโทรบอกเอารถมารับผมหน่อยครับขอรถสไลด์หน่อยครับ
อืม
อ๋อสไลด์ชั่วโมงละเท่าไหร่วันนั้นผมสไลด์อ่ะ
อู่รุ่งเจริญ
สไลด์แล้วเหรอ
สามพันวันนั้นนะ รถเบรกมือติดไงที่เอาไปตอนนี้ จากคำโกมไปนั่นน่ะสี่สิบกิโลที่สามพัน
นี่เบรกมือติดด้วยเหรอรถคันไหนครับ
มาสี่ครับ มันเอาไม่ลงครับตรงนั้นเอาไปเรื่อย
อ๋อ
เครื่องโอมไง
อ๋อ
ไม่ติดแล้วแต่ว่าจะใช้เบรกได้
ขอบคุณพี่นงนุชนะคะ
ตลอดครับขอบคุณคุณนงนุชนะครับผม
พี่นงนุชเอ่ออะไรนะเซอร์วิสอะไรนะ
ขอท่าน
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อู่รุ่งเจริญเซอร์วิส
กิจการ
อู่รุ่งเจริญเซอร์วิส
เจริญเจริญร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
ที่หอพักด้วยนะ
มากเลยเพราะว่าคุณแจ้งมาเมื่อวานนี้เนาะ ในไลฟ์ในไลฟ์เมื่อวาน
ครับ
วันนี้ก็ได้ผ่านพี่ผ่านพี่น็อตมา ได้รับแล้วนะพี่นงนุชนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
โอ้โหพี่มาฝนตกหนักกว่าเดิมเลยทีนี้
โอ้
ครับ
ทำไมวันนี้พี่หล่อจังเลยพี่พี่ พี่เห็ดรอพี่อยู่พี่
บอกว่าเย็นๆนั่นแหละนะ
ไว้เย็นๆก่อนพี่
ก็จะไป กลางวันไม่ได้
เพราะว่ามันมันพึ่งไงตอนนี้พี่
มันต้องต้องเย็น
ก็เดี๋ยวพี่ว่าก็จะได้ไปเก็บกู้ระเบิดครับต่อไป
เออ
ๆเขาไลฟ์สดกันอยู่
โอ้ยลุงกระไดหน่อย
ห้องหลุมเลยจะโดนกิน
ไหนไหน
ผมไม่ได้ไล่
เอาไม่ได้ไลฟ์พูดได้พูดไป
ถ่ายคลิป
นู่นไล่
ไม่ได้ไลฟ์คอยถ่ายคลิป
พูดเลยลุงพูดเลย ห้องไหนไลฟ์พูดไปเลยลุง
นู่นไลฟ์อยู่ตรง
ลุงเปิดที่พี่ไม่ไม่ตามไปชมใช่ไหม
ไลฟ์ไลฟ์อยู่สองช่องนู่นนู่นนู่น
เอ๊ะในทีวีเขาก็มี
ลูกคู่หูเหรอ
อืม
เขาก็พูด
คู่หูอะไรกันสองคน
อืม
คนนั้นไม่กลัวฝนนะครับ
มาที่บ้านหน้าแหลมมา
แอน
โอ้ยคนเหมือนบ้าน
อะไร
บ้านเมืองที่ไหน
ฟ้าจะลงนั่นร่ม
หน้าแหลมหน้าแหลม
อันเอาเหรอ
กันฟ้าไม่ได้นะไม่มีร่มกันฟ้า
มาแล้ว
นั่นไงคนเป็นคนตั้งร่มน่ะ
พี่โกตัวใหญ่มากมาแล้ว
นั่นน่ะนั่งอยู่นั่นน่ะตั้งเสร็จเขาก็จะไปนั่ง
คุณภาษาสวัสดีจ้า
นั่ง
ฝนมันแห้งเลย
พี่น้อยดูพวกเจ้าตั้งนานสนุกจังคุยจ้าโอ้ยพี่นวัดสวัสดี
พอดีลุง คนคนตั้งร่มอ่ะพอดีร่มไม่พอมันตั้งไม่ได้ครับ
จ้าไม่อยู่คนเดียวดีกว่าไม่ต้องห่วง
ร่มไม่พอ
ป้าดาเขาจะทำน้ำปลาร้าให้ป้า
ให้ไม่ดาบางๆพอได้หน่อย <laughs>
โอ้โห
ไม่ของนะ
คือมันออกโคตรโล่งอะนะมายุอันเนี้ยเออ
ตกฟ้าร้องเนี่ยมันจะพุบพุบพุบ พี่ไปดูตอนนี้พุบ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 อย่างเงี้ย
สงสัยจะได้
ไปส่องดูแล้วไม่เชื่อไป
สงสัยจะได้ไปผ่าตัดเหมือนย่าชี
เอ้า พูดรู้วะ เมื่อวานนี้เดินผ่านเดิน
เอาแกเป็นส่วน
ไม่มีเห็ดสักดอกตื่นเช้ามาเดินดูบานพ่อโว้อยู่
ก็บอกแล้วไง ฟ้าร้องคลื่นคลื่นอย่างเงี้ยเออตัวแรกอย่างนี้ใช่ไหมตุ้มๆเงี้ยไหมดอกเล็กๆเนี่ย
แต่น่าเดี๋ยวผสมใหม่ก่อนน้ำมันออก
อืม
ไม่ได้ผสม
เออ โอ้โห
มันมาอย่างนี้โบราณเขาว่ามา
จริงเนาะ
มาเล่าสู่กันฟัง เห็นไหมพี่ดามัน
ไปไหนเปล่าเปล่าไหนเนาะไปไหน
ไปดูเลยขึ้นขึ้นนั่นน่ะ ไอ้ปลาดาไม่กล้าเข้าไปใกล้เลยกลัวมันขึ้นขึ้นใส่
มันไม่ด่าหรอกึ่งกึ่งเลยวะ
ดอกมันใหญ่แล้วบานเพื่อๆแล้ว
เกี่ยวกับ อะไรบ้านพูดด้วยแล้ว แกก็มากินกันจนกินว่าเบิร์ดนะพูดเนาะ ลุง ไอ้ซื้อแก้วเปล่ากาแฟผมกิน
อะไรนะ
เลี้ยงกาแฟสองพันบาท ให้พวกเราซื้อแก้วเปล่าลุงกินกาแฟ
บอกก็บอกกินลุงกินกาแฟไม่ต้องใส่แก้วนะเอาแก้วไป
โอเค
โอเค
นั่นที่นั่งหาไปนั่ง
เพื่อน
มันไม่ใหญ่
น่านอนมากเลยอากาศแบบนี้
ถ้าตั้งโลกแล้วก็คือไม่ใหญ่
เจ๊ เมื่อกี้ว่าจะโทรมาแล้วว่ามีตังค์ไหมจะได้ไปเบิกตังค์มาสี่ร้อย
ทำงานไม่หยุด
มีตังว่า
สองพันไปแล้วไปเบิกแล้ว
มีสองวันไม่มี
เวลาไปรับเด็กนักเรียนแล้วเร็ว
ไปที่ตอนนี้ปุ๊บไป
นักเรียนกี่คนนะปุ๊ นักเรียนกี่คน สามคนน่ะเหรอ
ไปถ่ายเห็ดปุ๊บปุ๊บ ลุงบอก มันกับมันกระเพื่อมบานขึ้นบานขึ้นหรือยัง พี่แพรวบ้านใครคะอ้าวพี่แพรวมาใหม่ใช่ไหมคะ พี่มะลิสวัสดีค่ะเป็นห้องน้ำค่ะพี่แพรว ค่ะ ไปดูเมื่อเช้านี้ ดินกำลังแตกพุพุขึ้นมาเลยนะเห็ดปวก เพราะว่าดินยังอ่อน
ถ้าตกแบบนี้ขึ้นแน่นอน
อืม
กว้างเท่าไหร่เนี่ย สองเมตรสี่เมตรหกเมตรเหรอ
กว้างเหรอ
กว้าง
กว้างเจ็ด
เจ็ดเมตร
อ้าวบล็อกหมดแล้วจ้า
ทางเดินสามเมตร
ไปคลิปแล้วไหมเนี่ย ไม่กี่คลิป
หนึ่ง สอง
หัดทำหน้าปกแล้ว
สาม สี่
อืม
ห้าห้า คลิปปล่อยตั้งแต่เมื่อคืนนี้ดูสิไม่ถึงร้อยเลย
เอาตัวหนังสือใส่แค่นั้นก็พอแล้ว
ไม่ถึงร้อยเลย เจ็ดสิบ
ดอกอะไรเมื่อกี้
ข่าวเมื่อเช้านี่
เอาขาวเอาสีเหรอ
ดอกเห็ด เห็ดดอกใหญ่
มันสร้างตึก